สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน <laughs> ย่างมาหาขาตอนค่ำพี่น้อง มาซื้อของไป เป็นให้พ่อใหญ่พามกิน พอช่วงนี้พ่อใหญ่พามก็ บุกนักเหลือเกินพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าบ่ยอมอยู่ยอมเศร้า ซื้อหยังน้อมาแม่นให้พ่อใหญ่พาม เพิ่นมักเอ็มร้อยพี่น้อง กับสปอนเซอร์ ไม่สปอนเซอร์แพ็คเท่าไหร่
สปอนเซอร์บ่
เออ
สปอนเซอร์มันเป็นแก๊สปัจจุบันนี้อะไรเป็นแพ็ค สองร้อยห้าสิบ หารหารถ้าว่าหารหารสี่เนาะแพ็คละหก แพ็คละหก สองร้อย ห้าสิบหารสี่ หกสิบ ห้าบาท
แพ็คละหกสิบห้าบาท
เออ
อ๋อฮะเอา ห้าแพ็คหนึ่ง อืม แบบเป็นอะไรบ่มีไว้เป็นอัน
เออ กันตัวนั้นกับแพงกว่านั่นหนึ่ง
เท่าไดตัวนะ
ตัวนั้นนะ ตัวนั้นกับประมาณเจ็ดสิบบาทนะ
เออ เจ็ดสิบบาทวะเออเอาตัวนั้นก็ได้เอา
ครับ เออ เพราะว่า เขาขายจากเงินเดือนราคาละหาพันนี่แต่
เออ
อืม สิบบาท ตัวนี้เนาะ
ไหลเป็นเงินกีบห้าได้
แล้ว สิบแปดเจ็ดสิบร้อยเก้า สามสิบสี่สิบพันกี่
สี่สิบ เอาบัตรเติมเงินบัตรหนึ่งเลยพอดีเป็นหาสิบเนาะ
อ่า สั่งลืมอะไรเนาะ
เอาไปเลย
อ้าว เออออเดอร์
มาละพี่น้องเลย ซี เอ็ม ร้อยกับสปอนเซอร์ มาไว้ให้ผู้ใหญ่พาม ใส่ตู้เย็นเวียน เราก็เมื่อยเฮ็ดเวียก เอ้ย หิวบ่ นักบ่
อันให้ตองกินอยู่
เออเอา มากินอยู่เพื่อนบ่
กินเดี๋ยวนี้
กินเดี๋ยวนี้เอาใครเอา
ไม่เอาอยู่เลย
เอา
ไปไม่ได้ที่ทางนะที่ด้านนอกค่ะ
เออรถเขาสิเหยียบเขาตายแล้วเบ้อนี่
โอ้ไปไกลๆเมียก็ได้ดอก รถเด้พระคะอันนี้ก็มา จำน้ำห้วยลาวเลย
ว่าบ่มีตาอีกต่างหากได้
อะไรอ่ะ
เออ
รถรถรถขาเนาะ
หมุดได้นี่รถ บ่มีตาอีกต่างหาก
ไม่ใช่
อันน่ะเด้ลูกลูกปะเฒ่าผู้มานโลกายเฮาอันเด้
เออเอาจะได้ดำนะ
สิแล้วแล้วบ่
มากระดำสองโม่
เออ
ทันละสิ
อีจ่อยมันไปใช่ จ่อยมันอยู่เฮือนอยู่บ่นี่
บ่อยู่
คือสิบ่อยู่เนาะ มีจิรีอยู่
อยู่ก็นอนบนสภาพ
ตัวอยู่เฮือนอยู่เฮ้ย ตัวเฮ็ดหยัง
ว่าจะอาบน้ำ
เตี้ย เต็งมาแต่ห้านค้าเต็งมาแต่ซื้ออันสปอนเซอร์กับอันเอ็มร้อยให้อัน อีพอ ตัวเฮ็ดหยัง
ได้แล้วน้ำหน้านะ
ยังมืออื่น มืออื่นเป็นมือสุดท้ายเองสีดำมืออื่นนะ
เป็นน้าสองไห้ ดำซับรับไม่น่า
อืม ตัวอยู่กับไผนี่
มาก
เช่าแล้วบ่ ตอนนั้นคือ
พวกนั้น
กินข้าวแรงแล้วอืม
เรียบร้อยแกดไม้
ตัวไหน
อืม
เต็งแล้วยังไม่ทันได้กิน
โอ้ ยกขึ้นกิน
หึ
เรียกขึ้นขึ้นอยู่กิน
ยังไม่ทันกินเลยฮะก็ขึ้นมาแต่ดำนา มื่นเด็กก็สิเมาแต่เช้ามันแล้วว้ายยังไม่เท่า
จะต้องให้ บะ
ฮะ
จะต้องให้
ยังหก
ยังหกไห้
จะหาตะกะหาทำทำได้บัวอืมทำนั่งว่าต้องให้
ยังยังหกไห้
อ่า คนพานะ
พาแต่ปูกระเบื้องแล้วเขาก็ยังบ่ได้มาเบิ่งเลย
อืม
ว้ากระเบื้องงามแท้เนาะ อืมงามแล้วสำนี่
เนาะ
อืม เป็นอะไรหัวอยู่บ่ หาป่อง คือบ่ให้เขาเจ้ามาเอาซิลิโคนมาจอดให้ เขาบ่มา
หมดสาม
ให้เขาเจ้าผู้เหตุให้นั่นเอามาจอดให้ไม่เท้า อืม
อันนี้ห้องห้องเจ้าบอก
อันเป็นอะไรไข่ไข่กดแต่พนันปูแล้วเนาะ
แล้วพิธดา
หนังก็เย็นจ่วยๆเนาะ
พิธา
แต่ตะกี้เด้
เออ
<laughs>
ผมคือได้น้องเอ้ย
เออ บ่เคยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาก็ได้บ้านหม้อ ยังได้หรอก
อืม
อันนั้นแน่น้องจะได้
ห้องให้พ่อค่ะ
มือดำหน้าละ
อืมยังเงินครัว
น้องจะมือดำหน้าละ
เออ
อยู่ใช่
โหน
เออ
วัดจิโน่
น้องตัวมาบ้านบ่ได้นะ
วัดเซโน
อืม
บ้านเนี่ย
เครื่อง มันแหกว่ะ
บ้านแกงแฮดบ่
แหกแหกว่ะ
แกงเห็ดผ่านผู้เดฟโรงงานน้ำตาลเซโน ไปทางเซโนก็มีได้ทางมือทางแขกก็มี
เออครับแล้วเออ มันพัว
อืม
ไม่นานพัว
บ้านพัวน้องสาวเพิ่น
แกงเห็ดกับแม่ละโรงงานน้ำตาล
อีเตี้ยบ่
อืม
คือสองเท่านี้แล้ว
อืม
น้ำพระเอาน้ำเนี่ยนี่มาแต่เข้าของน้ำ
อืมมาแต่มาแต่เข้าห้องน้ำบอกว่าท่านอาบน้ำอืม
อืม
เข้าอยู่ที่ไหนห้องน้ำ
พัง
เคลื่อนเทิงเขาแล้ว
ก็ไปได้ห้องน้ำแล้วไปพู
ได้เทสอะไรนั่น
เออสิคุดแล้วมื้อได้คุด
เว้ยนี่ยังผมมีคนเงินนะอืมเห็นคนครัวก็พ้น
อืมเห็นเพื่อนครัวสิก่อออกพุ่นอีก
แล้วพามือเงินเดือนหน้าหมดแล้ว
อืม ใครแล้ว ตัวใดเงินดับเงินเดือนแหละหมอ
พาเบิ่งนี่ว่า แล้วเห็นบัตรเป็นเบอร์อยู่
อืมเฮ็ดบัตรยังนะ
มันบอลเนี่ย
ตัวสิไปกรุงเทพบ่
บอกแล้ว
<laughs> พี่หนาวก็ได้ว่าจะไปกรุงเทพ
บัตรบอบัตรประจำตัวเนี่ยบัตร
เออตัวบ่ทันมีบัตรประจำตัว
แล้ว แกจะบัตรเอื้อยอืม
อืม อื
ไปหนังสือเอื้อยละ
ม
แล้วได้เงินหายเอื้อพักเปล่า
อื มอืมอืม
นี่
ไปเบิ่งไปไปเบิ่งเขาในเฮือนเลยจักไปนะจักไปเว้าพี่ซัง
แล้วละเออเนาะ
เออละเอิ้นบ่
มันให้ทำ
โอ้ยกับหัวนะ
หึ
มันเอาแล้ว
มื้อไหนของเพิ่นจะคำอันนี้ก็ใส่อันนี้เว้นแล้วนะตุ้ย
อิหยัง
นี่
ขออนุญาตขึ้นก่อนปะเนี่ย เออใส่ถุงยางเอาคันเอามาแต่ใส่นั่นน่ะ
อ้าวซื้อตอนนั้นเดตอนนั้นนะกะแม้ว่าซื้อช้อยเนี่ยเราซื้อนำเด้
เอ อ
แต่ก็อยู่
อ
แล้วเอาขึ้นขึ้นตะบิดแล้วกับพระมาให้เด้
ืม อืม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  สบายกว่าตะกี้แล้วนะแม่เฒ่า
อืม
นอนในนี่ก็ได้มันเย็นเนาะ
ได้เบิดนั่นนะ
อืมนอนได้เบิด <laughs>
บอกของนั่นนี่
กินข้าวกับหยัง
เรื่องไม่
แกงหน่อไม้เฮ้ย
มันไม่เป็น
อีจอยไปหานะบ่
บนบา
อืม
คืนนี้บ่ฮ้อนบ่คืนจนใครท่อว่ามันยังไม่อาบหมด
อืม
คืนนะคือ
อ๋อมันเคยไฟดับไปหน่อย
อืมแม่นแหละอาเต้ก็ยิงปืนอยู่เบิดคืนพ่อใหญ่ก็เมื่อยแต่ตายตายละเกิดตายละเกิดอยู่
สองโมงยังยิ่งคืนเดี๋ยวนี้
สิบสองโมงยังยิงเตอะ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 เผนยิงพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นเอาปากเพิ่นแล้วยิง
นี่มันคือดับบ่ตับจะพ้องแจ้งเจ้าไทยนะ
จักไหม
ให้ดับมา
อืม
น่าตัวคืนนี่ เจ้าของห้องถึงหัวแตกหัวแตนโอ้ย
เฮ้อตัวผู้ได้ไม่พายอยู่
โอ้ยเองออกไปนอนอยู่อยู่นอกยุ่งอย่าห้ามเองกระปบเข้ามา
บอกเฮ้อผู้ได้ไม่พายมาพายอยู่
จ้ะ
เฮ้อหลังนั้น
บ่มี บ่มี
ปะเมื่อปะเอ็งเมื่อก็ได้เฮ้ย
เออเข้าใจ
เอ็งเมื่อกินข้าวก่อน
เออ
เศร้าแล้วบ่
ยัง กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อกินข้าวก่อนอาหารแรงเขาจะคิมีหยัง บักโดบ่นะ โด โด
ทำมาขามเหรอ
จะคั่วมันได้มาตอน โด มาหนองอาเต พันเตี่ย
มึนยังมันเห็นมัน ปักแบบนี้นี่ไม่มือค้างอยู่พุทธ
อืม ว่าย
จะดูว่าจะผูมาหัวที่โป๊ต ปวดอะไรงูพับเลยได้ภาพพยังไหมแล้วได้ชมโอ้เนาะพูแล้ว
<laughs>
เยยเยยแล้วจะแบ่งเมาพูแล้ว
โอ้ เบิ่งทางหลังเจ้าก็จะคือพี่นาคเนาะ
ผมไปละ
อืม
ผมก็เป๊ะนั่นคือเห็นบุระนี่ฮะนอนมื้อแรงกับมื้อเช้ากับปั้นคือเก่ากันแล้ว
อืม คือพี่นาคนะ
พอจะตัดหิน
โอ้ยอย่าตัดเถอะผมยาวมันละงามเลย เนาะโดเนาะ
จะมีเงินซื้อยาซาโห
โอ้ยฝอยก็ซื้อมาให้ซะอยู่อันนี้
บ้านบ้านบ่อยู่น้ำเจ้าเด้
<laughs> มาบ่อยู่
เจ้าเราอยู่นี่จะจ้าจนเป็นโลก็ช้า
<laughs> มาบ่อยู่ต้องข่อยได้ใช่ปะ
อืมพอก็ไม่ว่าว่าอยู่นี่เราบ่มียาสะโห
น้ำโมกน้ำโมก
นั่นแล้วว่าผูกไปถามว่า ซื้อซื้อยาสะโหบ้านอยู่บอกบ้านบ่ได้เกี่ยวนะบ้านบ่อยู่ผูก นั่นว่าเออจงยาวๆเด้อผมแม่ละมีเงินซื้อยาสะโหเขาว่า
<laughs> มันจมพี่น้อง
แล้วไปบอกแม่ว่าซื้อยาสะโหซื้อเพียงมาเว้นเด้อ บ้าบอกเขาก็มี
เพิ่นจมพัวพัวเพิ่นโทรมาหาเพิ่นพี่น้องพัวเพิ่นดำหน้าอยู่บ้านให้เมียมาดำสวยทางนี้ โทรมาถามเมียเมียซื้อยาสระผมอยู่บ่ <laughs> บ่ซื้อก็ได้
มันมือเฮือไปแล้ว
เพราะว่าซาซื้อจัดการเรียบร้อยเรื่องนั้น
มันมือเฮือไปแล้วเนาะ
ลาพี่และน้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องชอเทือนไปกินข้าวแรง ดีไม่แห้งพี่น้องสบายดี